การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ จังหวัดสงขลา องค์การบริหาร
ท่าน รองผู้ว่า ราชการจังหวัดสงขลาคว้า ช่วยเหลือผู้ยากจน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ครับ วันนี้ ที่ ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้ร่วมกันมาณสนามมวยชั่วคราว สนามแข่งขันวัฒนธรรม รวมทั้งการส่งเสริมกัน
ว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านนิพนธ์บุญญามณี แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการสงขลาทำหน้าที่ในงานนี้คือประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์การจัดการแข่งขันนะครับชกมวยศึกมหกรรมมวยรวมพลคนชนะ กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์และก็คู่เอกของ คืนแรก พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์รวมในคืนแรกคืนวันที่แปด นะครับก่อนเวลาสาม
เป็นภาคใต้ ท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ท่านผู้แทนท่านนายอำเภอจะนะ ท่านผู้แทนเราโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ชายแดนใต้ของเรา การ โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะขอได้โปรดมั่นใจ ในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน วันนั้นท่านผู้อำนวยการบริหารในภาพรวมในการดูแลความ
กรรมศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะ ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกและเป็น
ก็เครื่องปั่นไฟตอนนี้ผมได้ปักไฟราวไว้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ทีนี้เครื่องปั่นไฟทางผอ
เป็นตรงฟ้าด้วยนะครับเพราะตอนนี้ก็ เราจะใช้เครื่องเครื่องปั่นไฟที่เรา
คุณสมานเชิญ ครับ
เวทีเครื่องเสียงสถานที่ตอนนี้ก็แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่านนะกำนัน
ครับผมครับผม
โอเค เอ่อทีนี้เรื่องเอ่อคู่มวยเอาเสียให้เสร็จเอาทาง
ท่านครับเดี๋ยวให้พูดถึงภาพรวมการแถลงข่าววันนี้นิดนึงครับ
ครับวันนี้ก็ถือเป็นการแถลงข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์ ในศึกมหกรรม รวมพลคนจะนะนะครับ การแข่งขันชกมวย ซึ่งจัดเพื่อการกุศลนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และก็ส่งเสริมให้ลูกหลานเราได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการที่จะ ฝึกฝนหรือว่าได้มีเวทีแสดงออกในการที่จะแข่งขันชกมวยนะครับ นอกจากนั้นก็จะใช้เวลาว่าง ของลูกหลานเราเนี่ยให้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อที่จะ ระดมทุนช่วยเหลือการเรียนการสอนของโรงเรียนต่างๆนะครับเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ในโรงเรียนในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันชกมวย ทั้งวันที่แปดและวันที่เก้าเนี่ย โดยมีการถ่ายทอดสด ผ่านทีวีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมหกรรมมวยที่ยิ่งใหญ่ ของอำเภอจะนะหรือว่าของจังหวัดสงขลาก็ว่าได้ก็อยากจะถือโอกาสนี้ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ในพื้นที่หรือว่าในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงก็มาชมการแข่งขันชกมวยในครั้งนี้ ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดห่างไกลก็ชมการถ่ายทอดสดผ่านการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์ช่องต่างๆสองช่องนะครับ ก็อยากจะถือโอกาสนี้ได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับความ